บ๊ายบาย
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
คืออะไร
บ๊ายบาย เราก็จะขอจบคลิปนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราจะไปทำกัน นะทุกคน
ทำ คลิปอันนั้นกินขนม
ค่ะ
เอ้ยทำขนม
ค่ะ จะทำขนมนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามช่อง อาเค้กชี่ ตี๋หน้ากลมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ติดตามกันไปเยอะๆนะคะ ตอนนี้ 20,000 ซับแล้ว
กด dislike
เย้ บ้าเหรอ นะคะ บ๊ายบาย นี้เรากำลังจะไปโรงเรียนบ้านนาจารนะทุกคน เนื่องจากคลิปมันห่างหาย เราก็เลยไม่มีอะไรจะถ่าย ก็มาถ่ายโรงเรียนเก่าเอานะคะ
ถ่ายคลิป นั่งเล่นนั่งนับเสร็จผม
ตอนนี้เด็กมันกำลังเลิกแถวนะทุกคน อีเหี้ย โทรศัพท์คือเลยจะเปียก
กูอยากกินปลาหมึก
นี่เด็กบ้านนาจารนะทุกคน ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของน้องเค้กนี่ก็จะมีร้านค้าอยู่หน้าตอนนี้ ตอนเด็กๆพ่อแม่ก็จะมาขายอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละ แล้วก็แอบมากิน <laughs> กินขนมแล้วก็เข้าไปโรงเรียน
กูอยากกินปลาหมึกกินไหม
กินดิ ไป
เฮ้ยออกมาค่อยซื้อดีกว่า
นู่นนะคะ
เออไปกิน ร้านไก่ป๊อป
นี่คื
กินไก่ป๊อปดีกว่า
อร้านค้าประจำนะคะ <laughs> กินเลย
เฮ้ยอยากกินไก่ป๊อปมึงกินไหม
เขิน กูกินแล้วเช้า นี่ซื้อของกัน <laughs> หิว ก็จะมีร้านขายของเยอะมากทุกคน จุดมุ่งหมายเราคือเข้าโรงเรียนนะทุกคน
เข้าโรงเรียนยังไงให้โดนช้อน
<laughs> ให้โดนแซวนะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ มืออาจจะสั่นนะทุกคน
มึงกินไหม
ไม่ อ่ะ เดี๋ยว
จ้าจ้า
ถ่ายกล้องหน้าก่อน <laughs> ดูการแต่งตัวฉันสิ <laughs> มันเหมือนคนปกติที่ไหนกัน
อุ้ย ทำไมกูไวจังเลย
ทุกคนเราจะเข้าโรงเรียนได้ไหมอะ เหมือนเขาจะปิดนะ
ไม่ไงเปิดอยู่
<laughs>
มึงจะใส่อะไรมาเพื่อเอาหากู
ใส่แมสเพื่อความปลอดภัย <laughs> นะคะ
แล้วกูไม่ได้ใส่
อาคารมันอยู่ไหนอะ เรามาหาเพื่อนนะทุกคน
อืม
ไหน <laughs>
ไปไหนเนี่ย ไงอีเกซี่ใช่ไหม
เออ ไม่รู้ หามันก่อน เกสซี่มันไว้ผมสั้นไม่ใช่หรอไม่ใช่ผมยาว
เออนะผมข้าม
เจอเจอเจอนะคะ <laughs> อิสระ โทรศัพท์กูเลยจะเปียก ป้าไปขอ เราก็ต้องไปขอผอ.ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะทุกคน กูใส่แมสมาทำไม <laughs> เขาก็ไม่ได้แล้วนะ
ลอง
อุ้ย
แต่
โอ้ไม่กล้าเลยมึงแต่งหน้าซะแบบ ที่แรกว่าจะใส่ชุดนักเรียนมาแหละเออ
เปลี่ยนนี่เริ่มแรกอาจารย์ทำผู้ไปนี่ก่อน นี่แต่ก่อนเธออยู่ไม่มีเห็นป่ะก็เปลี่ยนไปก็ไปเขียนสคริปต์
ใช่ ไปด้านบนเพื่อไปดูเพื่อนเก่าๆของเรานะคะ เก่าแก่ยุคสมัยอยุธยานะคะเหี้ย เยอะไหมอะ มีกระจกหนึ่งอันเพื่อส่องความงามนะทุกคน เจิดเจิดเจิด ว้าว บันไดเรายังเล็กกว่านี้อีกเนาะ ต้องไม่กว้างอันนี้เลย แค่แด้ เสียงดังมาก จุจุ เขามีผักส่วนตัวนะทุกคน แค่แด้ วันนี้น่าจะวันหยุดแหละ ดู มันเก่ามาก ไงต่อ กูไม่กล้า พังมากคน วันนี้ก็ไม่ดีด้วยฝนตกอ่ะ
มีเคยเตียนบอกว่าอยู่พมไปทำไมไม่รู้
ใช่ เอ้าทำไมไปหอหมอ ยังไงดีเราทำไงดีถ่ายไงดี แนะนำเพื่อนเหรออย่างนี้เหรอ ของโรงเรียนนะคะ มันเปียกมากเลยทุกคน ตอนที่เดินมาคือแฉะมากเลย อ้ยัง ความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนก็เยอะพอสมควรนะคะ เยอะมาก ตั้งแต่เข้ามาอนุบาล ใช่ เข้ามาอนุบาลแล้วก็ไปโรงเรียนอื่นเลย ส่องอยู่ไม่สวยวะ วันนี้วันที่ 13 ตุลาซึ่ง เป็นวันที่นักเรียนหยุดนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้มาเรียน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนหรอก <laughs> น้องหมาจอมหิวโหย <laughs> เราไม่รู้ บ๊ายบาย
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
คืออะไร
บ๊ายบาย เราก็จะขอจบคลิปนี้ก่อน เพราะว่ามันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เราจะไปทำกัน นะทุกคน
ทำ คลิปอันนั้นกินขนม
ค่ะ
ไม่ทำขนม
ค่ะ จะทำขนมนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามช่อง อาเค้กชี่ ตี๋หน้ากลมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ติดตามกันไปเยอะๆนะคะ ตอนนี้ 20,000 ซับแล้ว
กด dislike
เย้ บ้าเหรอ นะคะ บ๊ายบาย